หวัดดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย จะกินข้าวแล้ว อยากกินขนมจีนก็เลยกินขนมจีนอีก นะเป็นถาดเลย
มันมือไปเอาไว้
ย่านอยู่บ่ฝนนะ เป็นชาวนาย่านฝนอยู่บ่ ไม่ยาย ยายกำลังไปแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นหนาว
อ้าวพูดไปพูดมาอยู่นะก็มากันนะ
หนังบ่เลยแล้ววะ หนังแล้ว
อันยังโอ้
ไปแล้ววะ
ยมัน
น้ำยาสูตรเอง
ยัง
ไม่มีตีนไก่
ห้าวห้าวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวจัดให้
แต่บ่เคย
จะเป็นบ้านหลักมา
ข้าคือบอกเข้าไป
กินขนมจีนบนพักมีตักแตงด้วยแตงมีตะแตง ให้กินเองแซ่บ ซื้อก็จะกินมาแซ่บ โอ้ยยำพริก โอ้ยพริกเข้าคอ น้ำบ่เย็น เติมน้ำเย็นหน่อย เดี๋ยว อืม ได้ละ หันไปเจอพริกโอ้โหสุดยอดเลย เป็นคนมักกินเผ็ดอยู่แต่ว่า แสบท้อง
เอาตัว หนาวหนาวหนาว
<laughs> อืม ผมเคยกินหมด จบที่ จะขอจบคลิปแค่นี้เด้อ